วัสดีพี่น้องนะครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจละน้อยลำเพลิน Official นะครับ โอ้ย ว่าสิบ่ถ่ายดอก ว่าสิหดไปโลด แต่ก็ถ่ายไปซั่นล่ะ ให้เบิ่งนะครับ ยามเช้า บรรยากาศที่เช้าๆ สกซื่ง สกซื่ง สกใสรับวังใหม่ จะไล่สกซื่งไปด้วยกลางนะ ธรรมชาติมันจะบำบัดให้จิตใจของเราอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พอแข็งแรงแล้วก็จะมีแรงไปทำงาน ก็จะเป็นพลังบวกให้กับจิตใจของเราให้ส่งต่อไปยังท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้มีความสุขไปกับเรานะทุกคนนะ อืม อันนี้เป็นบองนะ บองด่าง แต่ก่อนที่เซซื้อตั้งแต่แรกๆ ต้นราคาเมืองเจ็ดเมืองแปด ตอนนี้ราคาตกหวกแล้ว เหลือแค่ต้นละสองสามพันเอง ไม่ถึงปี ลกไปเรื่อยๆ ลกไปเรื่อยๆ ลกเหมืองบ้างตัวเอง แต่ก็เหมืองบ้างตัวเองเพราะว่า มานองตลอดเลย เจ้าของบ้านนอนโซฟา ส่วนเรานอนในห้องเปิดแอร์ ตีหลาก เย็นสบาย เจ้าของบ้านจะนอนยังไงก็ช่างมัน เห็นไหม เห็นไหม จริงๆแล้วต้นไม้พวกนี้นะ มันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เอาไปปลูกในออฟฟิศ ในที่ทำงานได้ ในห้องรับแขกได้ น้องจะไม่ค่อยชอบตรงไหนที่มันเป็นแดดจัดๆ ถ้าเกิดว่าอยู่แดดจัดๆแล้ว ใบก็จะไม่สูญเสีย อันนี้คือต้งสงนะ ต้งสงเดี๋ยวคลิกมากก็จะจับคลิกมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม อ่ะ โอ้ฟาวิงโก้อันนี้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เนี่ยเหมือนเจ้าของบ้างลกก็จอกข้างในกว่าเจ้าของบ้าง ฮ่อ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ฮอ
เอา
เป็นทักทายแบบเจ๊กเจ๊ก
เอาทักไป เจอไฟตัว
นี่ ล้างลกไปด้วย เห็นไหมล่ะ โอ๊ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ฝนตก โอ้ยเนี่ยจะบงไปอยู่นะนี่ ต้นนี้นี่ มัน
เปิดแก้วเปิดแก้ว
มันเกิดหลายหน่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้หาเวลามานี่แล้วก็กลับบ้านก่อน มันไม่ได้จุเวลาสักที ต้นอันนี้มันสามารถเกิดเหตุได้หรือเปล่านะ เขาเรียกว่าต้นอะไรแม่นต้นเนี้ย อันนี้ต้นอะไรนี่
ฮะ
อืมต้นอะไรนี่
สนไล่ยุง
สวนไร่ยุง
มันหอมสนไล่ยุง
ถ้านั่งอยู่นี่ไม่มียุงกัด เหรอ เอา แล้วก็ไม่พูดนะ
อันนั้นโมกดาน ถัดต่อไปนะคุณฉัตรระบี
อันนี้เหรอ ไม่ไม่ใช่ต้งสงเหรอ
ใช่ครับ เอาสนชาติพูดดี
ตรงนี้เป็นต้งสงศักนะ ศักละวี ศักละวีสวัสดีค่ะ ชอบจังเลยอ่ะชอบบ้านที่แบบ ต้นไม้เยอะๆแต่ว่าแขกรับเชิญก็จะมีอยู่นะนี่ จะมี แขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่ น่าจะมี โอ้น่าจะเอาแบบพวกงูเขียวงูอะไรเข้ามาเลี้ยงด้วยเนาะ เอา เอาเอาผึ้งเอาอะไรเงี้ยมันมีแบบ วิธีเรียกผึ้งมาอยู่นะ เนี่ยเอามาเกาะไว้อย่างเงี้ย มันไม่ตอดหรอก พวกผึ้งพวกกระปอมอะไรเงี้ย แต่เงี้ยน่าจะเลี้ยงไม่ได้นะอยู่ในเนี้ยเพราะว่า มันเป็นหิน อันนี้เป็นต้นกล้วยแดงอิงโดนะ ที่เขาขายกลางต้นละสิบยี่สิบล้านบาท ตรงนี้เหลือราคาแค่ สี่ห้าพัน อืม โอ้สวยจังออกหมากแล้วนี่ สวยมากสวยมาก ดูดูดู อืม มุมนี้สวยนะชอบมุมเนี้ย เนาะ มุมนี้สวยมากเลยนะ กินหมูกระทะตอนเย็น แต่รกไปนะ ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาดูแลแล้วนะ นานๆทีเราก็จะได้มานอนนะ เพราะว่า ป๊าป๊ากับมาม่าก็ ไปย่างกับวัวอยู่ถงแล้วนะตอนเนี้ย ว่ามันซื้อวัวไปให้ป๊าป๊ากับมาม่าอยู่ถงนะ ป๊าก็เออฉันอยู่ถงแล้วอย่างเงี้ย นี่ให้มาดูแลแล้วนะ เออแต่น่าจะจูงวัวเข้ามาตรงนี้ได้นะเนี่ย มันไม่ยองนะ เนาะทุกคน พี่น้องเขาพอกันที่หนามาแรงพอกันอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ เจอกันที่สระแก้วนะอรัญญประเทศ ทุกคน บักกุมปีกราคาเจ็ดร้อยบาท สิบสองวังตั้งแต่ วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะแขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็นมักจิรพังนุ่งทิลาพอง สายรัก ดอกเหมยเพลงนภาเด่นชัยวงศ์สามารถ แล้วก็อีกมากมายไก่กองเอเล่เลย เจอกังนะเจอกัง เจ็ดร้อยบาท เหมาเหมาถูกวางละ ห้าสิบกว่าบาทนี่แหละ คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆสาวน้อยเพชรบ้างแพงนะ เจอกังนะ